สวัสดีแม่เอาบางคนปฏิซิมนะคะปลูกเองปรุงเองวันนี้แม่ได้เมนูมันฝรั่งบดเอามาฝากเพื่อนๆเนาะเป็นเมนูที่เพื่อนๆขอกันมาเยอะเลยคือไปกินตามร้านก็จะอร่อยแล้วก็ได้น้อยเนาะที่นี้เราอยากทำเองแม่ก็เลยได้สูตรฉบับแบบดั้งเดิมเนาะแต่ว่าปรับรสชาติให้เข้ากับคนไทยเอามาฝากแล้วก็มีสูตรเกรวี่หรือว่าน้ำราดเนาะง่ายๆเอามาฝากเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นทำการฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจปลูกเองปรุงเองอะควาโพนิกไปดูรูปภาพแล้วก็คลิปเก็บตกสวยๆจากคลิปของแม่อีกทีเนาะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำมันบดกันเลยค่ะ วันนี้คุณแม่ใช้มันฝรั่งเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นทั้งล็อตเก่าที่พี่ไมเคิลเขาเก็บมานะแล้วก็อันขาวๆอันนี้ก็คือจะเป็นล็อตใหม่ที่คุณแม่เก็บมาเนาะเราก็จะมาผ่าเอาขนาดตามที่ต้องการได้เลยนี่ค่ะ แม่เอาขนาดประมาณนี้เสร็จแล้วเอาไปล้างด้วยน้ำสะอาดแม่ล้างออกสองรอบเพื่อที่น้ำต้มเนาะจะได้ใสนั่นเองสังเกตไหมเนี่ยค่ะน้ำที่เราล้างเขาจะขุ่นนั่นเองเนาะ วิธีการถ้าเรายังไม่ทำเมนูนี้เนาะแล้วก็ไม่อยากให้มันฝรั่งเขาดำเนาะก็คือผ่าเสร็จเราแช่น้ำไว้นี่ค่ะเราก็มาต้มแม่ก็คือใส่น้ำแค่พอท่วมแล้วก็ต้มไปประมาณสิบห้านาทีระหว่างนี้มาเตรียมหัวหอมกันเนาะ อันนี้จะเป็นคิดเองเนาะก็คือทำสูตรแบบง่ายๆแต่ว่าได้รสชาติใกล้เคียงกันกับที่เราไปกินตามร้านประมาณนั้นเลยเนาะ วันนี้คุณแม่ก็คือหั่นหัวหอมเต๋าก็คือหั่นแบบเล็กๆไปเลยเนาะเพราะว่า เราจะเอาไปทำเป็นน้ำเกรวี่นั่นเองนี่ค่ะจากนั้นมันฝรั่งเนาะต้มมาได้ประมาณสิบห้านาทีเนาะ เอ่อเทน้ำร้อนออกแล้วก็ถ้าอยากเช็คว่าเขาสุกไหมสามารถใช้ส้อมหรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นจิ้มเช็คก่อนเอาขึ้นเนาะ เวลาจะมาทำมันฝรั่งบดเนาะเราต้องทำในขณะที่เขายังร้อนๆอยู่แล้วก็แม่ก็คือมีตัวช่วยบดแบบนี้เนาะเพื่อนๆสามารถใช้ส้อมใช้ ทัพพีตะหลิวได้เลยเนาะ สาเหตุที่เราบี้หรือว่าบดมันฝรั่งแบบนี้เนาะในขณะที่ยังร้อนๆเพื่อที่จะ เอ่อทำได้ง่ายด้วย แล้วก็เอ่อเนยกับนม แล้วก็รสชาติอย่างอื่นจะเข้าไปคลุกเอ่อเป็นเนื้อเดียวกันดีเนาะในขณะที่เขายังร้อนๆอยู่นั่นเอง อันนี้ค่ะแม่ก็คือใส่เป็นเนยลงไปเนาะเพื่อนๆสามารถใช้เนยเค็มหรือว่าเนยสดก็ได้ เนยจืดก็ได้ แล้วก็เราก็ชิมรสเอาตามชอบของเราได้เนาะสำหรับสัดส่วนค่ะแม่ก็คือใส่ไว้ใต้คลิปให้กับเพื่อนๆแต่เนาะรสชาติก็คือสามารถปรับเพิ่มเองได้เลยนะ นี่ค่ะหลังจากที่เนยเนียนเป็นเนื้อเดียวกันกับมันฝรั่งแล้ว เราก็จะมาเติมนมสดเนาะแม่แนะนำให้เพื่อนๆแบ่งเติมสองครั้งแล้วกัน เพราะว่าเผื่ออาจจะไม่ชอบเอ่อความเอ่อหมายถึงว่าเผื่อเขาเละไปอะไรอย่างนี้สามารถแก้ได้เนาะของแม่ค่อนข้างจะโอละนี่ค่ะก็บดให้เขาเข้ากันดีอีกครั้งแค่นั้นก่อนที่จะมาเอ่อปรุงรสด้วยเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นพริกไทยดำป่น แล้วก็ข้างในก็คือใช้พริกไทยขาวป่นร่วมด้วย เพราะว่าไม่ต้องการให้สีเขาดำเกิน แล้วก็จากนั้นก็คือปรุงรสด้วยเกลืออีกที ขั้นตอนนี้จะเป็นออปชั่นเสริม <laughs> ของฝั่งเมืองไทยแล้ว เพราะว่าสูตรดั้งเดิมจริงๆของฝรั่งเนาะส่วนใหญ่จะมีแค่นม แล้วก็เนยสดจบแค่นั้นเนาะเพราะว่าฝรั่งจะไม่บางบ้านก็จะไม่ได้ชอบรสชาติเผ็ดจากพริกไทยก็จะข้ามขั้นตอนของพริกไทยไปเนาะชิมเอารสตามที่ชอบได้เลยนะอ่าจากนั้นเราจะมาทำน้ำเกรวี่อย่างง่ายเนาะอันนี้ค่ะแม่ประดิษฐ์ <laughs> ปรับสูตรเอาเองเพื่อนๆก็คือเอาใช้เนยเนาะใส่ลงไปแล้วก็คนให้เนยละลายก่อนที่จะมาใส่หัวหอมหั่นเต๋านั่นเองผัดให้หัวหอมหั่นเต๋าสุกก่อน จากนั้นก็คือใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์เนาะผัดให้ทุกอย่างเขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็วิธีสังเกตเนาะเขาจะเริ่มเหมือนเป็นแบบฟองๆอะไรอย่างนี้ก็คือเป็นอันใช้ได้เนาะเอาให้หัวหอมสุกแค่นั้น จากนั้นมาทยอยเติมน้ำอย่าเติมทีเดียวเนาะเราค่อยๆเติมไปนี่ค่ะแล้วก็เราก็จะเห็นว่าเขาความข้นหรืออะไรเงี้ยเราสามารถปรับได้แม่ค่อยๆเติมน้ำไปเรื่อยๆมารอดูกันค่ะ สำหรับไฟที่ใช้เนาะตอนที่ทำน้ำเกรวี่ก็แม่ก็คือใช้เป็นไฟกลางแล้วก็พยายามคนตลอดเวลานั่นเอง อันนี้ก็คือเติมน้ำเกือบรอบสุดท้ายแล้วนี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆเลย แล้วก็สูตรเกรวี่อันนี้ก็คือทำเองแบบง่ายๆเนาะ ยางซื้อกินก็ได้เหมือนกัน เขาเป็นมีเป็นผงสำเร็จ จากนั้นก็คือมาปรุงรสด้วยพริกไทยดำป่น พริกไทยขาวป่น แล้วก็เกลือ เพราะว่าขแมไม่ต้องการให้สีเขาดำเกินจากพริกไทยดำป่นเนาะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ หลังจากที่เราปรุงเสร็จแล้ว เราจะเคี่ยวต่ออีกประมาณสามนาทีเนาะ ก็จะได้ความข้นอยู่ประมาณนี้ คือความข้นได้ที่แล้ว จากนั้นก็คือมาปรุงรส ชิมเอารสตามชอบ อยากเพิ่ม อยากลดตรงไหนก็คือขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะมาปิดไฟ อันนี้ก็คือยกลงจากเตาแล้วความข้นประมาณนี้เลย เราก็จะมาราดกับมันบดของเราที่เตรียมไว้ น่ากินมาก อันนี้คือปรับรสชาติให้เข้ากับคนไทยนะ เวลาเราไปกินเนาะรสชาติจะไม่เหมือนกันกับทางฝั่งเมืองนอกกับที่เมืองไทย เพราะว่า พวกอาหารพวกนี้เวลาไปตามประเทศต่างๆจะปรับรสชาติให้เข้ากับคนของพื้นที่นั้นๆ มาชิมกันค่ะ เนื้อเนียนมาก คำที่สอง อร่อยมาก คือทำง่ายมากเนาะ มาชิมด้วยกันกับขแมรค่ะ
อืม เนื้อมันฝรั่งสัมผัสแบบเบามากเนาะนุ่มเนียนแล้วก็เอาน้ำเกรวี่แม่จะเอารสแบบเค็มนิดๆแล้วก็หอมกลิ่นพริกไทยอันนี้คือปรับรสชาติให้เข้ากับคนไทยนะแล้วก็สูตรจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆเนาะอย่าลืมเม้นต์กันมาเยอะๆเนาะอยากให้แม่ทำเมนูอะไรจากมันฝรั่งยังไม่หมดนั่นเองถ้าชอบคลิปนี้ของแพทย์อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเจอกันกับแม่คลิปหน้าสวัสดีด้วยค่ะ บาย